พี่ยะวันนี้เป็นไงคะมางานที่แบบว่า
ยิ่งใหญ่มากใช่ก็วันนี้ได้มีโอกาสมาดูเหมือนกับว่าเครื่องประดับที่เพิ่งเปิดตัวของ GemsPavilion ค่ะ คือรู้สึกว่าแบบเป็นเกียรติมากๆเลย แล้วก็เครื่องประดับในงานเนี่ยก็คือมีคุณค่าทรงคุณค่ามากๆ แล้วพอเราได้ใส่สวมใส่กับตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยิ่งรู้สึกว่าทำให้เราอะรู้สึกมั่นใจมากขึ้น แล้วแบบเป็นตัวของตัวเองมีเอกลักษณ์มากขึ้นค่ะ
เลือกเลือกที่ไหน
ต้องมีติดตัวแบบสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับยะในแบบเครื่องประดับเลยก็คือต่างหูค่ะเพราะรู้สึกว่าต่างหูอยู่ใกล้หน้าเรามากที่สุด แล้วพอเราได้เครื่องประดับมาอยู่ที่ใกล้หน้าอย่างเงี้ยมันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าวันนั้นลุคเราดูแบบเต็มขึ้นแบบเราอยากได้ลุคไปในทางไหนเราก็เลือกเครื่องประดับให้มันเหมาะกับเราอย่างเงี้ย
คือวันไหนรีบๆก็คือขอแค่ต่างหูจบ
ขอแค่ต่างหูจบได้เลย
เมื่อกี้มีแอบเล็งไว้แล้วไหมว่าแบบชอบอันไหนเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
เล็งหลายอันอยู่ค่ะ หลายอันอยู
แล้วถ้าถ้าเลือกได้ชิ้นหนึ่งแบบเล็งหนึ่งอัน
่ ถ้าเลือกได้ชิ้นหนึ่งใช่ไหม ก็ต้องเป็นคู่นี้แล้วล่ะค่ะอ่าก็ต้องเป็นคู่นี้ที่เป็น Collection ใหม่ล่าสุด
อ่า ขอกลับบ้านไปเลย
ขอกลับบ้านเลยเหรอ
นะคะต้องเลือกให้คนพิเศษ
ว้าย
คุณแม่อะไรอย่างนี้
ว้ายอ๋ออ๋อโอเค ถ้าให้เลือกมอบให้กับคนพิเศษใช่ไหมคะ ใกล้จะถึงวันแม่แล้ว นี่ไงใกล้จะถึงสิงหาคมแล้ว ก็ต้องเลือกให้กับคุณแม่เป็นของขวัญของคุณแม่ก็ได้ค่ะ แล้วคุณแม่จะให้ของขวัญอะไรเรานะ
อ่า ขอคุณแม่ก่อนแล้ว
ขอแล้วหนึ่ง หรือจะมีใครให้เราไหมนะ อ่า
อ่าอายะค่ะช่วง
ว้าย หยุดหยุดหยุดค่ะหยุด
ของขวัญวันแม่ปีนี้หรือเปล่า
นี่ไงไม้นี้เลยที่ซ้ำหนู ไม่เขียวๆนี้แหละ
ยะค่ะช่วง
ขนลุกไปหมดค่ะ
ช่วงนี้ออกงานเยอะมากเลยแบบความรู้สึกเป็นไงบ้างที่แบบว่าเราแบบมีออกงานตลอดเวลาแล้วแฟนคลับก็ตามให้กำลังใจตลอดเลย
รู้สึกดีใจค่ะ ก็ตั้งแต่ละครจบไปแบบขวัญฤทัยอะไรเงี้ยกระแสตอบรับกลับมาดีมาก แล้วก็มีงานติดต่อเข้ามาแบบเยอะขึ้นอะไรเงี้ยดีใจขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากเลยค่ะ จ้างได้อีกนะคะ ช่วงนี้ยังว่างอยู่ จ้างได้อีกเรื่อยๆ เดี๋ยวจะหาคิวให้ได้เลยค่ะ ขายของแล้ว
เราเรามองโอกาสการทำงานตอนนี้ยังไงบ้างแบบมันมีเข้ามาเรื่อยๆหรือไม่ก่อนเลย
คือเราอ่ะก็รู้สึกว่าเราเป็นนักแสดงคนหนึ่งที่แบบตั้งใจทำงานของเราทำหน้าที่ของเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนวันนี้เรามีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบแบบมากยิ่งขึ้น มีคนที่เขารักเรามากขึ้น รู้จักเรามากขึ้น เหมือนแต่ก่อนเราจะเป็นคนที่ชิลมาก ออกจากบ้านอะไรเงี้ยก็รองเท้าแตะเสื้อยืดได้เลย แต่ตอนเนี้ย มันไม่ได้แล้ว
ต้องคิด
เลยแบบ
แล้ว
ต้องไม่ไม่ได้เชิงแบบคีปลุคขนาดนั้น แต่เหมือนพอเราออกไปก็จะมีคนเขาแบบอยากถ่ายรูปกับเราดีใจที่เจอเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้เขาได้รูปกลับไปสวยๆ
ทีนี้พองานมันมีติดต่อเข้ามาเยอะเราต้องมีแบบแนวทางการรับงานยังไงไหมคะแบบว่าบทไหนหรืออะไรยังไง
อ่าส่วนมากคุณแม่ค่ะจะเป็นคนที่แบบดีลงานให้โดยตรง เพราะว่าเราทำงานกันแบบระบบครอบครัวมาก ตั้งแต่ตอนเด็ก แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณแม่ก็จะสแกนมาให้หนูระดับหนึ่งแล้ว พอมาถึงหนูเนี่ยหนูก็จะมั่นใจแล้วว่าอ่ะคุณแม่เลือกงานมาให้แล้วระดับหนึ่ง
ก็ถือว่าคุณแม่เป็นผู้จัดการของเรา
คุณแม่ดูแลตั้งแต่ตอนอายุ สิบสาม เข้าวงการแรกๆอะค่ะจนถึงทุกวันนี้แบบ ยี่สิบสี่ แล้วก็ยังเป็นคุณแม่ที่รับงานให้อยู่ค่ะ
แล้วถ้าแบบส่วนตัวยะอยากอยากเล่นแนวไหนเหมือนกับเราเล่นมาหลายแนวมากๆแล้วอะแบบแนวผีแนวอะไรเล่นมาหมดแล้วอะ
บทมิ้งอะไร
อยากเห็นหนูแนวไหนอ่ะ
อยากเห็นเราแบบมีแฟนแล้ว
ว้าย
โรแมนติก
อยากเห็นจริงๆหรือเปล่าแบบของจริงๆหรือเปล่า ถ้าถ้าส่วนตัวหนูอ่ะพูดจริงๆเลยนะนี่ก็อยากเล่นแนวแบบโรแมนติกเหมือนกันเพราะว่าเหมือนเรายังไม่เคยเล่นบทที่แบบโรแมนติกน่ารักมากๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าขวัญฤทัยอ่ะคนจะได้แบบเริ่มเห็นมากขึ้นแล้วเราก็รู้สึกว่า แกเราก็หวานได้ เราก็แบบเราก็มีมุม
ซีนนะ
เออเรา love scene ได้เราก็เขินได้อยู่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้สายห้าวอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่หนูอาจจะหวานขนาดนี
อ่า
้ หวานมาก
ยะค่ะแล้วทีนี้พอเรามีชื่อเสียงเยอะขึ้นแน่นอนว่าอีกมุมหนึ่งมันต้องมีแบบคำวิจารณ์ดราม่าอะไรเข้ามาเรามีแนวทางการรับมือยังไงบ้าง
คือมันมีอยู่แล้วแน่นอนเลยค่ะเพราะว่าเหมือนมีคนรักเราก็ต้องแบบว่ามีคนไม่ชอบเรา มันเป็นเรื่องธรรมดาแล้วก็ตอนที่หนูแบบเล่นมาผลงานแต่ละเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้รับ feedback มาทั้งสองสองเขาเรียกว่าอะไรสองทางอยู่แล้วมีทั้งบวกและลบอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนที่เล่นขวัญฤทัยก็โดนเหมือนกันโดนว่าแบบไม่สวยเลยแบบนางเอกไม่สวยไม่เหมาะกับการเป็นนางเอกแบบหน้าแบบว่าแบบดูไม่ถึงนางเอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตอนเราก็แบบยอมรับตรงๆว่าเราก็รู้สึกว่าแบบน้อยใจมากเพราะว่าเราตั้งใจทำงานของเราแบบทำหน้าที่ของเราแต่ว่ากลายเป็นว่าคนไปโฟกัสเราที่แบบเรื่องอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วด้วยความที่บท character เนี้ยมันเป็น character ที่เราไม่สามารถแต่งตัวแบบสวยได้แบบเยอะมากๆติดขนตาอะไรเงี้ยมันทำไม่ได้ ก็เลยก็เลยแบบน้อยใจแต่ตอนเนี้ยทำใจได้แล้วทำใจได้แล้วแต่ก็แต่ก็ไม่อยากไม่อยากให้มันมีเนอะก็รู้สึกว่าแบบเอออยากให้โฟกัสที่การทำงานมากกว่า
แล้วแบบว่าเรามีวิธีการที่แบบจัดการความคิดที่เราน้อยมากยังไงบ้าง
ก้าวข้ามมาได้ยังไงบ้าง
เหมือนช่วงที่ผ่านมาที่เราก้าวข้ามไปได้ก็คือกำลังใจจากคนรอบข้างเลยค่ะแบบจากคุณแม่จากพี่ๆจากคนรอบตัวที่ทำงานด้วยกันกับเราอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็เหมือนมา cheer up เราแล้วก็บอกว่าแบบเนี่ยญดาต้องดูนะว่ามันมีกระแสที่ดีด้วยแบบคนชื่นชมเราก็เยอะแต่คนที่กระแสวิพากษ์วิจารณ์มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเล็กๆเท่านั้นเองอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลือกมองในสิ่งที่ดีดีกว่า
อย่างด้อมเรากระต่ายขาวก็โตขึ้นเรื่อยๆเนาะ
ใช่ค่ะ
พูดถึงแฟนคลับหน่อยเขาแบบให้กำลังใจเรายังไงบ้าง
คือด้อมกระต่ายขาวเนี่ยเพิ่งมีขึ้นมาแบบจริงๆจังๆก็หลังจากเรื่องขวัญฤทัยนี้เองค่ะเพราะว่าเหมือนคนเพิ่งจะเห็นหนูในโหมดแบบสดใสน่ารักก่อนหน้านี้มันคือเป็นโหมดแบบอีมิงร่างทรงเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเพิ่งมีเกิดขึ้นแล้วหนูก็รู้สึกว่าเพิ่งเข้าใจคำว่าแบบคนที่เขารักเราโดยที่ไม่มีแบบเงื่อนไขหรือไม่มีข้อแม้ก็คือแบบจากแฟนคลับจริงๆอะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนมากๆเลยค่ะที่แบบ support เราแล้วก็ให้กำลังใจเราตลอดเลยแล้วก็อยากจะดูแล take care ทุกคนให้ดีแบบนี้ไปเเรื่อยๆจะเป็นจะเป็นเสียงหัวเราะนะคะ แล้วก็จะเป็นความแบบสดใสให้ทุกคนได้แบบมีความสดใส มีสิ่งดีๆ ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตทุกคนแบบเห็นเราแล้วยิ้มได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ happy แล้วค่ะ
อย่างนอกจากเรื่องการแสดงเห็นแบบยักษ์ชอบแบบเต้นชอบร้องเพลงอะไรอย่างนี้จะมีงานแนวนี้ด้วยไหมคะ
ไม่เห็นมาจากไหนคะ เมื่อคืนเลย
แหม
ว้ายแฟนคลับสุดๆเอฟ
ทรงเดียวกันทรงกันกับไมกี้มากเลย
ซีสุด ใช่ไหม
ไมกี้เขาไปเต้นเพลง
อ่า
ไอ้ ลำไยอ่ะ
ตัวจริงอ่ะ
ยายแลมเหรอ
ใช
ตรงมันตรง่อย่างเงี้ย
อ๋อ มันจะมันจะมันจะประบมอ๋อ
เออ เราอยากจะแข่งเขาไหมหรือว่ายังไง
สู้กับเขาไหม
เราก็สู้ตลอด จริงๆ เราทำก่อนไมกี้นะ
อ่า
ไป
Example นะคะ
ไปย้อนดูได้นะคะ เลยเหรอ ไปดูได้ใน TikTok ยาด้าค่ะ <laughs> เต้นเยอะมาก เพราะว่าหนูเป็น เอฟ ซี พี่ลำไยไหทองคำหนูแบบตามเต้นตามเก็บเขาทุกคอนเทนต์ ไมกี้อะตามทีหลังหนูค่ะ
น่ะอันนี้คือขิงว่า
กับปีเรา
ไม่ได้ขิงแต่แบบก็เขามาทีหลังเราจริง
โอเคไม่เขียนให้สัมภาษณ์ตอนนี้เรื่องเรื่องขออนุญาตแม่ไหมคะตอนนี้แม่อนุญาตหรือยังคะ
ๆฮะ คือแม่อะเขาอนุญาตตั้งนานแล้ว แบบหมายถึงว่า <laughs> แม่อะเขาก็แบบไม่ได้ปิดกั้นเรา เหมือนแบบเขาก็แบบเปิดใจให้เราแบบได้มีได้มีคนเข้ามาบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยมีนะ
เรางานเยอะไง
เดี๋ยวอาจจะมี
ค่ะ จริงคือคือคนรอบตัวอักษรย่อ
อักษรย่ออย่างเงี้ย
คือคนรอบตัวเราอ่ะแบบพวกแบบพี่ๆช่างแต่งหน้าทำผมสไตลิสต์ส่วนตัวอะไรเงี้ยก็จะบอกว่ายะนี่แกกดดูเป็นไหมว่าใน ดี เอ็ม มันมีช่องมีมันมีช่อง request นะ แกได้เข้าไปดูว่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วนี่ก็บอกว่ากดไม่เป็นทำไม่เป็น
แล้วแล้วตอนนี้เป็นหรือยังคะ
ยังค่ะ ก็คือยังไม่ได้เปิดดู
เอาจริงพี่ยะแบบมีสเปคในใจ
สเปคในใจ
แบบสามสามแบบ สาม choice อย่างเงี้ย
อ่า ชอบคนน่ารัก ใช่ ชอบคนที่แบบอยู่ด้วยแล้วทำให้เราแบบยิ้มได้ง่ายๆอะไรเงี้ย
ไมกี้
เมื่อกี้เขาขายขำเป็น feel แบบอยู่ด้วยแล้วตลก
แล้วแบบว่าเออสักวันหนึ่งที่แบบเกิดมีแฟนขึ้นมาจริงๆอะไรเงี้ยไปดงไปเดทด้วยกันเรามีแบบสามสิ่งที่เราอยากจะทำร่วมกับแฟนอะไรเงี้ยทั้งที่เราไม่เคยมีแฟนนะ
อ่า อ่า เออ ไม่ได้คิดไว้เลยว่าถ้าเกิดมีแฟนแบบสามอย่างที่จะทำจริงๆทำอะไรก็ได้ขอแค่ได้อยู่ด้วยกันก็พอ ค่ะ
โอเคอ่ะสุดท้ายยาฝากผลงานหน่อยเร็ว มาฝากผลงานก่อน
เขิน
ฝากผลงานค่ะก็ฝากโปรเจกต์ดวงใจเทวพรหมเพราะว่ายังไม่จบนะคะ ตอนนี้ก็คือใจพิสุทธิ์อยู่ แล้วก็จะต่อด้วยดุจอัปสรพรชีวันซึ่งยดากับไมกี้ก็ยังไปในทุกๆตอน แล้วก็ฉากสำคัญของพวกเราสองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรียกว่าบทสรุปละกันก็จะอยู่ที่ตอนสุดท้ายก็คือพรชีวัน ก็ฝากทุกคนด้วยละกันค่ะ แล้วก็ติดแฮชแท็กกันเยอะๆด้วยนะคะ แล้วก็ฝากผลงานยดาอีกเรื่องหนึ่งด้วยค่ะ ก็ สิบแปด กรกฎาคมนี้จะได้ดู Netflix เรื่องหนึ่งค่ะ ชื่อเรื่องว่าสืบสันดานค่ะ อืม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะยา
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ดาขอบคุณค่ะเดี๋ยวเก่งนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ยาจ๋าขอบคุณนะคะ สองสามค่ะหนึ่งสองสาม
ต้องไหนต่อจ้าภาพนิ่ง